เอาครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับทางด้าน สิงห์ท่าเรือนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับเสื้อสีส้มสับน้ำเงินครับส่วน ทางด้านทีมเยือนเชียงรายแต่วันนี้มาในชุดทีมเยือนครับชุดสีขาวครับ แม่วางบอลยาวมาทักทายชนินก่อนนะครับวรุษเข้ามา โชคลาภดีดเข้าไปลูกนี้เอาเข้ากลางดีซ้ำเศร้าได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แม่เชียงรายยูไนเต็ดครับ ออกนำ สิงห์ท่าเรือไปก่อนครับ
โอ้โห นี่ครับจนได้ครับแล้วเนี่ยครับเป็นตัวที่วูบวาบอยู่ตลอดในการเล่นทางกราบซ้ายครับ โอ้เป็นจังหวะที่เขาหาพื้นที่หนีตัวประกบอย่างวัชระมหาวงศ์ได้สำเร็จ แล้วก็ในระยะเผาขนครับ ชลินไส้ช่วยไม่ได้จริงๆครับเจอระยะแบบนี้
โอ้ยแกวิ่งฉลาดแกวิ่งทะลุขึ้นมาหาช่องได้ดีเหลือเกินแล้วก็บอลมาพอดีพอดีเลยครับ
ใช่
แล้วจังหวะยิงเนี่ยไม่ต้องจับครับ
อ่าเป็นฝั่งกองเชียร์กว่างซงนะครับที่ได้เฮก่อน นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะการได้มาซึ่งประตูนี้ทีงัดบอลขึ้นมาตรงๆจาก
อืม
กลางสนามเนี่ยครับแล้ววิ่งฉีกวัชระไปหน่อยเดียวครับ แซงหน้ากันนิดเดียวครับ
นี่ครับ คือวิ่งตัดหน้าวิ่งเบียดเอาเหลี่ยมไว้ก่อนเลยครับเหลี่ยมยิงเนี่ยเต็มๆครับฝั่งดูเนี่ยเบียดแล้วยิงครับโอ้โห
ใช่
แม่สุดๆบอลมาที่ยอดรัก ยอดรักวางยาวขึ้นไปครับประวัติลงไปสวยมากครับแล้วขึ้นมาไหลให้กับเรโดได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้เอาจนได้ครับโอ้จังหวะนี้เรนโดลิเวล่า
เรา
โอ้ดูความคมของเขาครับ
ใช่ แล้วยิ่งบอลเข้าซ้ายกับระยะแบบนี้นี่โอ้โหเชื่อขนมกินได้จริงๆครับ เดโดลิเวล่าแล้วมาในช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆเลยคือทดเวลานาทีสุดท้ายด้วยนะครับ นาทีที่สองของการทดเวลาครึ่งแรกครับ โอ้โหประตูที่สามในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวครับ
เกมกำลังจะจบครึ่งแรกกำลังจะได้ประตูนำอยู่แล้วครับแม่เชียงรายมาพลาดนี่
อืม
อาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายของในครึ่งแรกเลยก็ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
โอ้แน่นอนจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้โหก็เนี่ยครับเป็นซองกวานะครับ คือต้องชมเขาด้วยเขาแต่งบอลจังหวะแรกก็สวยครับนี่แตะอ้อมตัวมาแล้วมองหาช่องให้มาตรงๆเนี่ยครับแล้วก็ไม่ต้องแต่งเลยครับว่าวิถีบอลเข้าซ้ายเขาอยู่แล้วโอ้ยิงแม่นครับยิงหนีไปทางเสาไกลน้ำหนักทิศทางได้หมดเลย
อืม ใช่ และจุดเด่นเนี่ยครับคือการให้บอลแบบว่าไม่ต้องคิดมากเลยครับเห็นเพื่อนแล้วให้เห็นแล้วให้ก็
อืม
โอ้โหเป็นง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพนี่ครับสองวานต้องชมครับจังหวะนี้เขาก็มีส่วนปั้นประตูนี้ขึ้นมาเหมือนกัน อื ตะ โคตะแตะแล้วหนีเลยครับ อาบอลหนีมาเปิดโด่งเข้ามาลูกนี้เลยโดขึ้นโขกแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหแม่สองประตูต่อหนึ่งครับ คนเดิมเจ้าเก่าครับเลโดลิเวล่าแน่นอนจริงครับจังหวะเขาทำ
คนเดิมและคนเดียวจริงๆครับคือนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลขึ้นมาทุกประตูที่สิงห์ท่าเรือทำได้มาจากเขาคนเดียวเท่านั้นครับเลโดโอลิเวรา โอ้โหนี่แน่นอนมากครับจังหวะการเข้าทำนั้นก็ ใช้โอกาสไม่เปลืองจริงครับวันนี้เขามีโอกาสเหน่งๆแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองครับทำไปเหมาคนเดียวสองประตูครับให้ทีมพลิกสถานการณ์จากที่เคยตามหลังไปก่อนตอนนี้ ออกนำเชียงรายยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับ
แล้วแกมงเด็ดขาดมากวันสักครู่นี้
อืมอืม
ดูครับ
ดูครับ นี่โดนตีคู่อยู่สองคนแต่กลายเป็นว่าคือจังหวะขึ้นของเจษฎาเนี่ยขึ้นช้าเกินไปนะครับ
โอ้โห
อืม
ดูอีกครั้งครับมุมนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ
โอ้ คน
และ
ครอสเข้ามาเนี่ยเป็นซารุตะให้มาบอลย้อยๆแบบนี้แล้วก็บวกกับเนี่ยครับน่าเสียดายครับอุตส่าห์ยืนคู่กันอยู่แล้วนะครับอานนท์นานอกกับเจษฎาแล้วไปปล่อยตรงกลางกับช่องว่าง
อืม
โอ้ให้เลโด เทคขึ้นไปก่อนครับเทคก่อนเจษฎาครับเสร็จเลย
แล้วบอลแบบนี้ก็ทำให้ธีรวัฒน์ไม่กล้าที่จะออกมาตัดนะครับโอ้โห คือบอลโด่งแบบนี้ผู้เล่นตัวใหญ่ได้เปรียบครับ
อืม
ครับ มาวางจ่าฝูงอย่าง เพิ่งเสมอเลยครับอาครับเกมนี้จบแล้วครับ